بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 40 ด้วยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุลกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม หนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ถือเป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่งอาวุโสที่อยู่ในประเทศ ซาอุดิอาระเบีย ท่านได้อธิบายหนังสือตำราเล่มนี้โดยอ้างอิงหนังสือตำราต้นฉบับที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอมของท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมทั้งหะดีษ ที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัติต่างๆและ หะดีษที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทโดยที่หนังสือตำราเล่มนี้เน้นในเรื่องของ หะดีษที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทวันนี้เราจะมาเข้าสู่ใน ประเด็นหลักฐานที่ 11 ในเรื่องของการนิ่งเงียบถือเป็นไหวพริบอย่างหนึ่ง โดยมีหะดีษที่รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าอัศซัมตุฮิกมะตุนวะกอลีลุนฟาอิลูฮู การนิ่งเงียบถือเป็นไหวพริบอย่างหนึ่ง หรืออาจจะมีความหมายว่าการนิ่งเงียบถือเป็น วิทยาปัญญาอย่างหนึ่ง วะกอลีลุนฟาอิลูฮู ส่วนน้อยของมนุษย์มักที่จะประพฤติปฏิบัติ หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่สั้น และบันทึกโดยอิหม่ามอัลบัยฮะกีอยู่ในหนังสือชูอาบินอีมานของท่าน โดยที่สายรายงานเป็นสายรายงานที่ดออีฟ สายรายงานเป็นสายรายงานที่ดออีฟบรรดานักวิชาการได้ตรวจสอบสายรายงานมองว่าเป็นสายรายงานที่ เป็นหะดีษที่หยุดอยู่ที่คำพูดของท่านลุกมานอันฮะกีม อยู่ในหนังสือชูอาบุลอีมานรหัสหะดีษ4671บรรดานักวิชาการได้มองว่าเป็นคำพูดของท่านลุกมานนั่นก็คืออัสซัมตุฮิกมะตุนวะกอลีลุนฟาอิลูฮู การนิ่งเงียบถือเป็นไหวพริบอย่างหนึ่งส่วนน้อยสำหรับบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติ วันฮากิมและในหนังสือของท่านอันฮากิมเล่มที่2หน้าที่458และท่านอิหม่ามอันกุรตูบีท่านได้กล่าวในหนังสือตัฟซีรของท่านอันญามิอะลีอะฮกามินกุรอานเล่มที่16หน้าที่470และในตำราของท่านเชคอันบานี อยู่ในหนังสือซินซิลาตินอะฮะดีษอัดดออีฟะห์รหัสหะดีษ2424ลองมาดูความหมาย คำพูดของท่านลุกมานอันฮากีม ท่านลุกมานอันฮากีม ท่านถือเป็น คนดีคนหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงในซูเราะตุลลุกมานนั่นก็คือท่านลุกมานอันฮากีมเป็นผู้ที่มีไหวพริบ เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด ท่านเป็น คนผิวดำนั่นก็คืออยู่ในเมืองฮาบาชะห์นั่นเองท่านเป็นคนผิวดำแต่อย่างไรก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกเกียรติให้ท่านนั้นมีความรู้มีความสามารถมีวิทยาปัญญามากมายมีความรู้มีความเฉลียวฉลาด จนทำให้คำพูดของท่านนั้นเป็นคำพูดที่ มีอะไรเขาเรียกที่กินใจ ที่แฝงไปด้วยความรู้ต่างๆวิทยาปัญญาต่างๆไหวพริบต่างๆและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้พูดถึงในเรื่องของการเงียบ อยู่หลายหะดีษที่เป็นหะดีษที่ถูกต้อง ดังนั้น หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่ดออีฟ จริงแต่นั่นแหละ มีคำพูดของท่านนบีที่พูดถึงในเรื่องของการเงียบความประเสริฐของการเงียบ การพูดน้อยเหมือนกับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เราจะมาหยิบยกหะดีษของท่านนบีลองมาดูคำว่าอัสซัมตุฮิกมะตุนวะกอลีลุนฟาอิลูฮู การนิ่งเงียบหรือการไม่พูดมากถือเป็นไหวพริบอย่างหนึ่งหรือวิทยาปัญญาอย่างหนึ่งส่วนน้อยสำหรับ มนุษย์เนี่ยมักที่จะกระทำกันมักที่จะฉวยโอกาสคุณลักษณะเหล่านี้ หะดีษบทนี้ได้อ้างถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ บรรดานักวิชาการได้มองว่า คำพูดนี้เป็นคำพูดของท่านลุกมานอันฮากีม ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวใน ซูเราะห์ลุกมานโองการที่12เราได้กล่าวว่ายังไงวะละกอดอาตัยนาลุกมานันฮิกมะตะอานิชกุรลิลลาห์ แท้จริงเราได้ ให้ลุกมาน มีวิทยาปัญญาอย่างหนึ่ง ดังนั้นจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ วะฮุวะรอจุนฮะกีมวะรอจุนอัสวัดเป็นคนที่มีวิทยาปัญญาเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนที่มีผิวดำบางท่านเขามองว่าท่านนั้นมาจากเมืองฮาบาชะห์อัลลอฮ์ทรงให้ความรู้ให้ความสามารถของท่าน ส่วนวัรรอญะวัลลอฮุอาลัม บรรดานักวิชาการท่านเชคซอเลห์อัลฟาวซานท่านได้กล่าวว่า หะดีษนี้เป็นหะดีษที่มีน้ำหนัก ว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของท่านลุกมาน และใน คำพูดของท่านลุกมานมีสายรายงานที่พูดถึงความฮิกมะห์หรือความวิทยาปัญญาของท่าน ท่านนั้นอยู่ในยุคของนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนั่นเอง เรามาดูมีสายรายงานว่าท่านเคยไปเยี่ยม ท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามหรือ ท่านนบีดาวิดนั่นเอง ท่านนบีดาวูด ในขณะนั้นท่านนบีดาวูดวะกานะดาวูดยัสนาอุดดุรูอมินันฮะดีด ท่านนบีดาวูดท่านประกอบอาชีพของท่านนั่นก็คือท่านประดิษฐ์เสื้อเกราะ ทำมาจากเหล็ก ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่มีการทำสงครามกัน ท่านก็มีความชำนาญมีความสามารถในการอะไรทำเสื้อเกราะ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เหล็ก แก่ท่าน ทรงให้ปัจจัยยังชีพแก่ท่านจนกระทั่งท่านมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในการสร้างเสื้อเกราะ เพื่อที่จะอะไรอัลลซียัลบิซุฮาอันมุกอติลูนะลิตะกียะฮุมมินัสซิลาเพื่อที่จะคอยระมัดระวังไม่ให้อะไรเมื่อเวลาสู้รบคนที่ต่อสู้ในหนทางคนที่ต่อสู้สงครามเขามักที่จะสวมใส่เสื้อเกราะเหล่านี้เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะปกป้อง จากอาวุธต่างๆวะญะลาซะอินดะฮุวะฮุวะยัชตะกินบินหะดีด ท่าน ลุกมานอันฮะกีมท่านได้นั่ง ข้างๆท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามในขณะนั้นท่านนบีดาวูดกำลังหมกมุ่นอยู่กับการประดิษฐ์สิ่งหนึ่ง หมกมุ่นอยู่กับการประดิษฐ์สิ่งหนึ่งนั่นก็คือเสื้อเกราะนั่นเองทำมาจากเหล็กฟะอารอดะอัยยัสอะละฮูมาฮุวะฮาซะชุกุน ท่านดาวูด ในขณะนั้นเนี่ย กำลังนั่ง ประดิษฐ์ กำลัง พูดง่ายๆว่ากำลังทำเสื้อเกราะ กำลังประดิษฐ์เหล็กอยู่ มีเหล็ก โดยที่ไม่รู้ว่าท่านนั้นทำอะไร ก็เลยท่านลุกมานต้องการที่จะถามว่าท่านทำอะไร แต่ ท่านลุกมานกลับอดทนอดกลั้นไม่ถามนบีดาวูด วะลากินนะฮูตะศบบรอิลาอันฟะรกดาวูดอะลัยฮิสสลามมินซีนาอะติดดรอิวะลาบิซะฮูฟะอารฟะลุกมานอันมุรอดบิฮาซิสซินอะ ในหะดีษบทนี้ในสายรายงาน บอกว่า ท่านลุกมาน อดใจรอเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้ท่านดาวูดนั้นท่านนบีดาวูดนั้นเสร็จสิ้นจากภารกิจ จากการประดิษฐ์ สิ่งหนึ่งที่ท่านนั้นอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะถามแต่ไม่ถามอดทน จนกระทั่งท่านนบีดาวูดเสร็จสิ้นจากการประดิษฐ์เสื้อเกราะ และท่านก็สวมใส่ และในทันใดนั้นท่านลุกมานรู้ทันทีเลยว่า ท่านนบีดาวูดนั้นทำอะไรอยู่ โดยที่ท่านนั้นไม่ถาม วะลิมาซากานะดาวูดยัชตะกินบิฮาซันหะดีษโดยที่ท่านไม่ถามว่าท่านทำอะไรอยู่ท่านกำลังหมกมุ่นกับอะไรอยู่ วะกอละอินดะซาลิก และ ท่านลุกมาน ก็ได้เอ่ยคำว่าอัศซัมตุฮิกมะตุนวะกอลีลุนฟาอิลุฮู การนิ่งเงียบ ถือเป็นไหวพริบอย่างหนึ่งส่วนน้อยสำหรับบุคคลที่จะประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นคำพูดนี้เป็นคำพูดของท่านลุกมานอันฮากีม โดยที่ท่านนั้นมีความอดทนอดกลั้น กว่าที่จะนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามจะทำเสื้อเกราะเสร็จ ก็เลยรู้เลยว่าท่านนบีดาวูดนั้นทำอะไรโดยไม่ต้องถามโดยไม่ต้องไถ่ถาม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ร่องรอยคำพูด ถ้าหากว่าบรรดานักวิชาการเขามองว่าร่องรอยคำพูดที่อ้างถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออ้างถึงนะท่านดาวูด อันฮากีม ท่านดาวูดอะลัยฮิสสลามเรื่องราวของท่านดาวูดกับท่านลุกมาน บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงการรักษาคำพูด ไม่ถามเยอะไม่พูดเยอะ นี่คือบทบัญญัติหนึ่งถึงแม้ว่า สายรายงานนี้เป็นสายรายงานที่เป็นคำพูดของท่านลุกมานก็ตามแต่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลายตัวบทที่ส่งเสริมให้เงียบ ไม่ให้ถาม เยอะไม่ให้พูดเยอะ วะฮาซาฟีจาอะฟีอะหะดีษศอฮีฮะอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีสายรายงานมากมายมีหะดีษมากมายที่พูดถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในประเด็นเหล่านี้ ท่านนบีได้กล่าวว่ามันกานะ ยุมินุบิลลาฮิวัลยามินอาคิรฟัลยะกุนค็อยรันเอาลิยัสมุต ผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลก ดังนั้นเขาจงพูดในสิ่งที่ดี หรือไม่ก็ให้เงียบซะ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีอยู่ในหนังสือกิตาบุลอาดับ รหัสหะดีษ 6018 และในหนังสือ บันทึกของอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ 47 ด้วยเหตุนี้ ประเด็นเหล่านี้หรือการที่ท่านนบีส่งเสริมในเรื่องของการเงียบ หรือ เหตุการณ์ของนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามกับท่านลุกมานที่ท่านลุกมานนั้นเงียบจนกระทั่ง ท่านดาวูดได้ทำเสื้อเกราะจนแล้วเสร็จโดยไม่ถาม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งถือเป็นมารยาทอย่างหนึ่งที่เรานั้นจะต้องอะไร ต้องรักษาคำพูดไม่พูดเยอะ ไม่ถามไถ่เยอะ เพราะการพูดเนี่ย จะต้องคำนึงถึง ประโยชน์ ถ้าหากว่าพูดแล้วจะต้องเป็นประโยชน์นั่นเอง และจะต้องเป็นความดี ถ้าหากว่าคิดว่าเมื่อเวลาพูดแล้วมันเกิดประโยชน์ แก่คนรอบข้างให้พูด แต่เมื่อใดที่มันไม่เกิดประโยชน์ให้รักษาคำพูด ดังที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่ท่านมูอาซ บินญะบัลว่า ฮัน ยะกุบบุนนาสอะลันนารอะลาฮุจูฮิมเอากอละอะลามานาคิริฮิมอิลลาฮะศออิดูอันซินะติฮิม ท่านนบีได้พูดแก่ท่านมูอาซว่า รู้หรือไม่ว่า มนุษย์นั้น จะถูกโยนลงในขุมนรก ด้วยกับ ใบหน้าของพวกเขา หรือท่านนบีได้กล่าวว่าด้วยกับโพรงจมูกของพวกเขา ไม่ใช่เช่นนั้น อิลลาฮะซออิดูอันซินะติฮิมแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ถูกโยนลงไปยังขุมนรกอันเนื่องมาจากคำพูด คำพูดที่ไม่ดี คำพูดที่ออกมาจากปากคำพูดที่ออกมาจากปากที่มันไร้สาระคำพูดที่ขัดต่อหลักการศาสนานั่นเอง อยู่ในบันทึกของอิหม่ามติรมิซีรหัสหะดีษ2616และในบันทึกของอิหม่ามอิบนุมาญะห์อยู่ในหะดีษรหัสหะดีษก็คือ3973นั่นคือ คำพูดที่มันขัดต่อหลักการศาสนาเป็นคำพูดที่ไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นคำว่าอัลกะลามลาชักกะอันนะฮุคอตรุนอะลันอินซานคำพูดนั้นมันมีผลกระทบต่อมนุษย์ และมันส่งผลอันตรายต่อมนุษย์อิลลาอิซาตะวักกอมินฮูวะฮะฟิซอลิซานะวะยะตะกัลลัมอิลลาบิมาฟีฮิฟาอิดะ ท่านเชคซอและท่านได้กล่าวว่า คนเราเนี่ย เมื่อรู้ว่าคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่อันตราย เมื่อรู้ว่า คำพูดนั้นมันจะส่งผลอันตรายต่อผู้พูด เขาจะต้องอะไรระมัดระวังสงวนท่าทีจะต้องรักษาคำพูด และอย่าได้วะลายะตะกัลลัมอิลลาบิมาฟีฮิฟาอิดะห์และอย่าได้พูด เว้นแต่จะต้องมีประโยชน์ มีสาระวันกะลามกอดยะกูนุมินฮุชิรกุนเพราะบางคำพูด มันส่งผลต่อการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ บางคำพูดถ้าหากว่าเราไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนเหมือนที่ผมได้สอนในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนังสือกิตาบุตเตาฮีด จะไล่เรียงในเรื่องของการกระทำในไล่เรียงในเรื่องของการกระทำที่นำไปสู่การตั้ง ภาคีและคำพูดที่นำไปสู่การตั้งภาคีดังนั้นคำพูดเนี่ยบางครั้งอาจจะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกัดยะกูนุมินฮูกีบะวะนะมีมะ บางครั้งคำพูดเนี่ยเป็นคำพูดที่พูดลับหลังคนอื่น สร้างความแตกแยกระหว่างพี่น้อง วะกัดยะกูนุมินฮูชะตัมวะซับบุน บางครั้งคำพูดเนี่ยอยู่ในด้านของการด่าทอการสาปแช่งคนนู้นคนนี้ ฟัลลิซานุคอตีรุน ดังนั้นลิ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมาก วะยะกูลอันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่ายังไง ไม่ยัตมุนลีมาบัยนะละฮยัยฮิวะมาบัยนะริจลัยฮิอัตมันละฮูอันญันนะห์ใครก็ตามที่การันตี ให้แก่ฉัน ระหว่าง อะไร ระหว่าง ลิ้น หรือไม่ก็ริมฝีปากทั้งสองของเขาใครที่การันตีว่าเขาจะปลอดภัยจาก ริมฝีปากทั้งสองของเขา หรือระหว่างขาทั้งสองของเขาหมายถึงอวัยวะเพศ ฉันนี่แหละ จะ รับประกันให้เขาได้เข้าสู่สวนสวรรค์ ใครก็ตามที่รักษาคำพูด หรือ รักษาอวัยวะเพศ ท่านนบีก็จะอะไรประกันให้เขานั้นได้สวนสวรรค์ อยู่ในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรี รหัสหะดีษ6474ดังนั้นคำพูดนั้นถือเป็นเนียมัตอย่างหนึ่งความโปรดปรานอย่างหนึ่ง แต่อย่าให้คำพูดเหล่านั้นเป็นนิกมะ หรือเป็นบททดสอบ เป็นเหมือนกับโทษที่จะเป็น feedback กลับมาสู่ผู้พูด จงรู้ไว้เถอะว่าคำพูดนั้นคือเนียมะความโปรดปรานเราจะต้องนำความโปรดปรานเหล่านี้ไปใช้ในหนทางของอัลลอฮ์ ในการซิกรุลลอฮ์ในการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในการอ่านอัลกุรอานในการรำลึกถึงพระองค์ในการสรรเสริญต่ออัลลอฮ์สิ่งเหล่านี้มันคือเนียมะ แต่เมื่อใด เมื่อใดที่บุคคลหนึ่งใช้ลิ้นของเขาไปในทางที่ขัดต่อหลักการศาสนา ลิ้นของเขาก็จะเป็นโทษ เป็นโทษ แก่ผู้ที่พูด ประการต่อมา คำว่าวะกอลีลุนฟาอิลูฮู ส่วนน้อยมากที่จะกระทำมัน หมายถึงกะซีรุนมินันนัสลายัสบิร หมายถึงส่วนมากของมนุษย์นั้นมักที่จะไม่อดทน มักที่จะไม่อดทนวะลากินนันกอลีละมินันนัส ฮุวัลลซียัสบิรวะยุมซิกลิซานะ ส่วน จำนวนหมู่น้อยหรือคนส่วนน้อย ที่จะมีความอดทนหรืออดกั้น ระงับ คำพูดของตัวเองระงับลิ้นของตัวเองไม่กระดิก ไม่พูดออกมา เว้นแต่จะต้องคิดไตร่ตรองไว้ก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ ฟะอิซารออาละฮูมาจาลันฟินกะลามถ้าหากว่าเขาเห็นว่า สามารถที่จะพูดได้ วะลินกะลามิฟาอิดะห์ และคำพูดเหล่านั้นเป็นคำพูดที่เกิดประโยชน์ตะกัลลัม วะอิลลาซะกัต ให้พูด ถ้าหากว่าไม่เกิดประโยชน์ก็ให้เงียบซะ เพราะมีรายงานจากท่านอิหม่ามอัตติรมิซี ในหนังสือซิฟะตุนกิยามะห์ หนังสือของท่านที่อยู่ในซิฟะตุนกิยามะห์ ท่านได้พูดถึงหะดีษบทหนึ่งนั่นก็คือบาบ ฟันยุกริมไดฟะฮูจงให้เกียรติแก่ เพื่อนบ้านของเขาอยู่ในรหัสหะดีษก็คือรหัสหะดีษ2501และบันทึกของอิหม่ามอะห์มัด อยู่ในมุสนัดของท่านเล่มที่2หน้าที่159และ177มีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรุรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลได้กล่าวว่ายังไง มันซอมะตะนะจะ ใครที่นิ่งเงียบเขาจะปลอดภัย ใครที่นิ่งเงียบเขาจะปลอดภัย อยู่ในหนังสือซินซิละตินอะฮะดีษอัศศอฮีฮะห์ของท่านอัลบานี รหัสหะดีษ950ดังนั้นการนิ่งเงียบถือเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด เพราะจะไม่ทำให้ ลิ้นของเขาหรือคำพูดของเขานั้น มีผลกระทบต่อตัวของเขาหรือต่อผู้อื่น ฟะฮาซาฟีฮิ มัชรูอียะตุตักลีนมินันกะลาม หะดีษบทนี้หรือคำพูดของท่านลุกมานอันฮะกีม ถือเป็นบทบัญญัติหนึ่งในการที่เรานั้นจะต้องมักน้อยไม่พูดมาก เว้นแต่จะต้องมีสาระประโยชน์มีความรู้มีความดีเหล่านี้ มีคำพูดหนึ่งบันทึกโดยอิหม่ามอันบัยฮะกีอยู่ในหนังสือชูอาบินอีมานเล่มที่8หน้าที่83รายงานจากท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านได้กล่าวว่าท่านหญิงไอชะท่านได้กล่าวว่ายังไงบ้าง ท่านได้กล่าวว่ายะตะวัดฎออะฮะดุกุม มีคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้าทั้งหลาย หมายถึงว่ามีคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้าทั้งหลายนั้นสงวนท่าที สงวนคำพูดที่ดี กินในสิ่งที่เป็นอาหารที่ดีๆมีใครบ้างไหมในหมู่สู่เจ้าทั้งหลายนั้น ที่รับประทานอาหารที่ดีๆ ที่เขานั้นกินเข้าไป วะลายะตะวัดดะมีนันกะลิมาตินเอารอยะกูลุฮา คนส่วนใหญ่มักที่จะอะไรมักที่จะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการกินอาหารที่ดีๆเมื่อเวลากินไปแล้ว มันจะเกิดประโยชน์ แต่มีจำนวนมากที่ไม่ได้คำนึงไม่ได้เอาใจใส่ ในการชะล้าง ท่านหญิงไอชะห์ได้กล่าวว่าวะลายะตะวัดดะหมายถึงไม่ได้ชะล้างคำพูดที่มันเลอะเทอะ คำพูดที่มันส่งผลกระทบ เมื่อเวลาพูดเมื่อเวลา คิดใคร่ครวญตระหนัก ส่วนใหญ่แล้วทุกคนเนี่ยยะตะวัดดะอะฮะดุกุมมินัตตออามิตตัยยิบยะกุลูฮุ คนส่วนใหญ่มักที่จะเอาใจใส่ในเรื่องของการกินการดื่มที่สุขลักษณะ อาหารที่มันมีประโยชน์ มักที่จะเอาใจใส่มักที่จะ เลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด ในการกินอาหาร หมายถึง คำนึงถึงความสำคัญในเรื่องของการกิน แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้คำนึงไม่ได้พูดไม่ได้ตระหนักในเรื่องของคำพูด ไม่ได้ชะล้างไม่ได้ทำความสะอาดก่อนที่จะเปล่งออกมา นั่นคือคำพูดของท่านหญิงไอชะห์เป็นคำพูดที่ดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และมีคำพูดของท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ามันกะซุรอฎอฮิกุฮุกัลลัตไฮบะตุฮุ ใครที่หัวเราะเยอะ ความน่าเกรงขามของเขาก็จะลด ว่ามันกะซุรอมิซาฮุฮุ อิสตุคิฟฟะบิฮิและใครที่ทะลึ่งมาก ใครที่หยอกล้อเยอะ เขาก็จะถูกให้ตนเองนั้นต่ำต้อย คนอื่นเขาจะมองว่าเขามีความต่ำต้อยมีความไม่มีความสำคัญนั่นเอง ว่ามันกะซุรกะลามุฮูกะซุร ซะกอตุฮุ ใครที่พูดเยอะ เขาก็จะผิดพลาดเยอะ ว่ามันกะซุรซะกอตุฮุกัลละฮายาอูฮุและใครที่ผิดพลาดเยอะใครที่สะดุดหกล้มเยอะ เขาก็จะ ไม่ละอาย วะมันกัลละฮะยาอุฮุกัลละวะรออุฮุ และใครที่อะไรเขาเรียกว่าใครที่ ไม่มียางอายใครที่ไม่ละอาย ใครที่ความละอายของเขานั้นน้อย ความไม่ระมัดระวัง ความไม่เคร่งครัดในเรื่องหลักการศาสนาก็จะลดน้อยลง ว่ามันกัลละวะรออุฮูมาตะกัลบุฮู และใครก็ตามที่ไม่เคร่งครัดในเรื่องหลักการศาสนาไม่ระวัง ในเรื่องของหลักการศาสนามาตะกัลบุฮู หัวใจของเขาก็จะตายบอด นั่นคือคำพูดของท่านอุมัรบินคอตตอบอยู่ในหนังสือชูอาบุลอีมานของท่านอิหม่ามอันบัยฮะกีเล่มที่8หน้าที่86ดังนั้น บรรดานักวิชาการ ได้ส่งเสริมให้พูดน้อยๆและอย่าถามเสาะถามเยอะ เพราะการถามเยอะบางครั้งอาจจะ เสียบุคลิกภาพ การพูดเยอะการหัวเราะเยอะการอะไรทะลึ่งเยอะ มันเกินเลยขอบเขตเกินเลยขอบเขตความจำเป็นบางครั้งอาจจะทำให้อะไรบุคลิกภาพของบุคคลเหล่านั้นอาจจะลดน้อยถอยลงดังนั้นขอฝากผู้ปกครองและก็เด็กกำพร้าพยายาม ส่งเสริมพยายามปลูกฝังในประเด็นเหล่านี้ในเรื่องของจรรยามารยาทเหล่านี้ทั้งตัวของผู้พูดและตัวของผู้ที่ฟังคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นการเตือนสติทั้งหมด ไม่ใช่ผู้พูดอย่างเดียว ถือเป็นการเตือนสติทุกคนก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในประเด็นต่อมานั่นก็คือในตอนที่41ด้วยการนำหนังสือของท่านอิบนุฮะญัรอันอัสกอลานีโดยอธิบายด้วยกับท่านเชค ซอเลห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในตอนต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์